สำหรับใครที่ทำบุญกฐินแล้วกำลังมองหาผ้าไตรจีวรสำหรับถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะทุกคนเราแนะนำเลยค่ะทำบุญกฐินปีละครั้งเป็นบุญใหญ่ควรถวายผ้าไตรแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยนะคะเพราะอานิสงส์แห่งบุญใหญ่แรงมากอานิสงส์ของการถวายผ้าไตรที่ไม่ได้เพียงแต่ช่วยพระสงฆ์แต่ยังสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้ถวายได้อีกด้วยอานิสงส์ของการถวายผ้าไตรที่ส่งผลแด่ผู้ถวายมีสี่ข้อใหญ่ๆดังนี้ หนึ่ง จะได้สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่สร้างบุญใหญ่ในชีวิตรับพลังบวก สอง ส่งเสริมความสำเร็จในชีวิตมีแต่ผู้คนให้ความเคารพและนับถือ สาม ผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใสสวยจากภายในสู่ภายนอกพร้อมด้วยเสื้อผ้าและอาภรณ์ที่สวยงาม สี่ เผชิญอุปสรรคได้อย่างราบรื่นและยังสามารถผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตไปได้ด้วยดีใครที่กำลังมองหาผ้าไตรเราแนะนำเลยชุดผ้าไตรครบเซตเจ็ดชิ้นจากร้านมั่งมีสีสุขหนึ่งชุดมีเจ็ดชิ้นได้แก่จีวรสบงอังสะผ้ารัดอกรัดประคตสังคติและผ้ากาบเป็นราคาส่งตรงจากโรงงานถ้าเพื่อนๆไปซื้อร้านสังฆทานข้างนอกชุดเต็มเจ็ดชิ้นแบบนี้เราเคยไปถามราคาเจ็ดร้อยบวกบวกบวกแต่ตรงนี้เป็นราคาส่งตรงจากโรงงานเรากดมาได้เพียงสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเราได้รับสินค้าภายใน สามถึงห้า วันเหมาะสำหรับใครที่จะซื้อไปทำบุญทอดกฐินเหมาะมากใครที่สนใจเราแปะพิกัดร้านไว้ให้ที่มุมซ้ายตะกร้าเหลืองของเพื่อนๆเลยนะคะและรีบเลยตอนนี้บางสีบางไซส์ใกล้หมดแล้วเพื่อนๆสามารถเช็คราคาและสินค้าที่มุมซ้ายตะกร้าเหลืองได้เลยรีบเลยก่อนร้านหมดโปรส่วนลดค่ะ